สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเหตุการณ์ที่ค่อนข้างตึงเครียดนะคะ ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าตรู่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง บริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี คือมันมีเสียงปืนดังขึ้นระหว่างทหารไทยกับกัมพูชา
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก เพราะสถานการณ์ชายแดนเนี่ยเอ่อมันละเอียดอ่อน แล้วข้อมูลที่ออกมาก็ต้องมาพิจารณากันดี
ใช่ค่ะ เราจะมาลองไล่เรียงดูจากข้อมูลที่มีอยู่ว่าทำไมตรงช่องบกถึงเป็นพื้นที่เอ่อเปราะบาง แล้วอะไรมันเป็นชนวนเหตุให้ปะทะกันขึ้นมา โดยเฉพาะคำถามที่ว่าทำไมข้อมูลถึงบอกว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อน
ๆ ครับ อืม เรื่องนี้ต้องเข้าใจบริบทก่อนเลย
งั้นเราเริ่มตรงนี้ก่อนเลยทำไมช่องบกถึงเป็นพื้นที่พิพาทคะ
คือพื้นที่ตรงนั้นนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของแนวชายแดนที่เอ่อยังปักปันเขตแดนกันไม่เรียบร้อย ยังไม่มีเส้นที่ชัดเจนแน่นอน
อ๋อ ก็เลยกลายเป็นว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็อ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันอยู่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ซึ่งปัญหาเนี้ยไม่ใช่แค่ที่ช่องบกนะ มันเป็นเอ่อลักษณะร่วงของชายแดนไทยกัมพูชาหลายจุดเลย สาเหตุก็มาจากหลายอย่าง ทั้งแผนที่ที่อาจจะใช้กันคนละฉบับ
ค่ะ
หลักเขตแดนเดิมอาจจะหายไป หรือสภาพภูมิประเทศมันเปลี่ยนไปตามธรรมชาติ
อืม เข้าใจค่ะ แล้วเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากระทบกระทั่งกันในพื้นที่แบบนี้ เขามีข้อตกลงอะไรกันไว้บ้างไหมคะ
มีครับ มีกรอบใหญ่คือ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เรื่องการสำรวจและจัดทำเขตแดนทางบก แต่ที่สำคัญมาก ๆ ในทางปฏิบัติสำหรับพื้นที่ที่ยังตกลงกันไม่ได้เนี่ย คือหลักการที่เรียกว่าการรักษาสถานภาพเดิม หรือ status quo
Status quo
ใช่ครับ หลักการคือง่าย ๆ เลย ห้ามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้าไปเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ เช่น ไปสร้างอาคารถาวร เคลื่อนกำลังพลเข้ามาเยอะ ๆ หรือแม้แต่ขุดคูขุดหลุมอะไรแบบนี้ โดยที่ไม่ได้แจ้งหรือตกลงกันก่อน
อ๋อ ก็คือต่างคนต่างอยู่ห้ามทำอะไรที่มันดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงหรือยึดพื้นที่ตรงนั้นเพิ่มเพื่อเลี่ยงการเผชิญหน้า
ใช่ครับ เพื่อลดความหวาดระแวง แล้วก็รอให้การปักปันเขตแดนมันคืบหน้าไปตามกลไก
โอเคค่ะ แล้วทีนี้อะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเช้าวันนั้นที่มันผิดไปจากข้อตกลงนี้ จนนำไปสู่การยิงกันคะ
คือตามข้อมูลที่ทางกองทัพเราให้มานะครับ ช่วงประมาณเอ่อตีห้ากว่า หน่วยเฉพาะกิจที่หนึ่งของกองกำลังสุรนารีที่ดูแลพื้นที่อยู่เนี่ยเขาตรวจพบการเคลื่อนไหว
ค่ะ
เป็นฐานกัมพูชาเข้ามาวางกำลัง แล้วก็ที่สำคัญคือเริ่มมีการขุดคู คล้ายๆ จะเตรียมตั้งที่มั่นอะไรสักอย่างในจุดที่ฝ่ายไทยถือว่าอยู่ในเขตที่เราอ้างสิทธิ์อยู่
เอ้า ถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็อาจจะเข้าข่ายเอ่อละเมิด status quo ที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยสิคะ
ก็ก็อาจจะมองแบบนั้นได้ครับ ซึ่งมันก็สร้างความตึงเครียดขึ้นมาทันที
แล้วฝ่ายไทยทำยังไงต่อคะพอเห็นแบบนั้น
ฝ่ายไทยก็ทำตามขั้นตอนปกติครับ คือส่งชุดประสานงานเข้าไปในพื้นที่ เพื่อจะไปพูดคุยเจรจาสอบถามว่า เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมาขุดคูตรงนี้
ค่ะ เข้าไปคุยเฉย
ใช่ครับ ตามข้อมูลคือเข้าไปเพื่อเจรจา แต่จุดที่มันเอ่อเกิดเรื่องขึ้นเนี่ย ตามคำชี้แจงของกองทัพบก แล้วก็ทางแม่ทัพภาคที่ สอง ด้วยเนี่ย ดูเหมือนว่ามันเกิดจากความเข้าใจผิดกันในสนามณตอนนั้นเลย
ๆ ความเข้าใจผิดยังไงคะ
คือเป็นไปได้ว่าฝ่ายกัมพูชาอาจจะเอ่อประเมินสถานการณ์ผิดไป พอเห็นทหารไทยเดินเข้ามา อาจจะคิดว่าเราจะเข้ามารุกรานหรือคุกคาม ก็เลยตัดสินใจยิงออกมาก่อนเพื่อป้องกันตัว
อ๋อ ในขณะที่มุมของไทยคือจะแค่จะเข้าไปคุยเรื่องที่เห็นว่ามีการขุดคู ไม่ได้จะใช้กำลัง แต่พอโดนยิงมาก็เลยต้องยิงตอบโต้กลับไปเพื่อป้องกันตัว
ถูกต้องครับ เป็นการยิงตอบโต้เพื่อป้องกันตนเอง ซึ่งการปะทะกันเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณ สิบ นาทีได้ตามรายงานข่าว
สิบ นาทีแต่ก็น่าตกใจอยู่ดีนะคะ
อืม ครับ แต่เอ่อโชคดีมาก ๆ ที่สถานการณ์มันคลี่คลายได้เร็วมาก
ใช่ค่ะ เห็นว่ายังไม่หกโมงเช้าดีก็หยุดยิงกันแล้ว
ครับพอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยทางผู้บังคับบัญชาระดับสูงของทั้งสองฝ่ายเขาก็รีบประสานงานกันทันทีเลย มีข้อมูลว่าพลตรีทนโสวัน ซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่ สาม ของกัมพูชาเนี่ยโทรศัพท์มาคุยกับผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองกำลังสุรนารีโดยตรงเลย เพื่อตกลงให้หยุดยิงกัน
อ๋อ ดีจังค่ะที่มีช่องทางสื่อสารกันได้รวดเร็วแบบนี้
ใช่ครับ กลไกการประสานงานระดับพื้นที่นี่สำคัญมาก แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือ เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีกำลังพลฝ่ายไทยได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลยนะครับ
โล่งออกไปค่ะ
ครับ พอหยุดยิงสถานการณ์ก็กลับสู่การควบคุม ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็เอ่อกลับมาใช้กลไกพูดคุยที่มีอยู่แล้ว ทั้งระดับพื้นที่ระดับนโยบาย เพื่อจะหาทางบริหารจัดการพื้นที่ทับซ้อนตรงนี้ร่วมกันต่อไป แล้วก็คงต้องกำหนดแนวปฏิบัติให้ชัดเจนขึ้น เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องเข้าใจผิดแบบนี้อีก
ซึ่งก็ตรงกับท่าทีของผู้ใหญ่ในรัฐบาลอย่างท่านภูมิธรรมเวชยชัย แล้วก็ทางกองทัพบกเองที่ออกมาเน้นย้ำว่าเราจะใช้สันติวิธี แล้วก็ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้าน
ครับผม
สรุปแล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยนะคะ สาเหตุหลักๆ ก็ยังคงเป็นเรื่องเออปัญหาพื้นที่ทับซ้อนที่ยังตกลงเขตแดนกันไม่ได้ ส่วนเหตุปะทะที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับการที่ฝ่ายกัมพูชามีการเข้ามาเคลื่อนไหวขุดคู ซึ่งอาจจะขัดต่อข้อตกลงเดิม แล้วก็เกิดความเข้าใจผิดกันระหว่างที่ทหารไทยจะเข้าไปเจรจาทำให้ฝ่ายกัมพูชายิงออกมาก่อน
ใช่ครับ โดยรวมก็ประมาณนั้น แต่ ถึงแม้ครั้งนี้มันจะจบลงได้เร็ว แล้วก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ แต่มันก็สะท้อนให้เห็นความเปราะบางของพื้นที่ชายแดนที่ยังไม่มีความชัดเจนอยู่ดี
ค่ะ
สิ่งที่น่าคิดต่อก็คือ ในสถานการณ์ที่มันมีความละเอียดอ่อนแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย การสื่อสารที่ชัดเจน แม่นยำ แล้วก็การที่หน่วยปฏิบัติงานเล็ก ๆ ในพื้นที่เนี่ย ปฏิบัติตามข้อตกลงกันอย่างเคร่งครัด มันสำคัญขนาดไหน เพราะบางทีความเข้าใจผิดเล็ก ๆ น้อยๆ หรือการกระทำที่อาจจะดูไม่ใหญ่โตในตอนแรกเนี่ย มันอาจจะเอ่อลุกลามกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ง่าย ๆ เลย ถ้ากลไกการสื่อสาร การควบคุมในภาวะวิกฤตมันไม่ไม่เข้มแข็งพอหรือทำงานได้ไม่ทันท่วงทีนะครับ
เป็นประเด็นที่น่าขบคิดจริง ๆ ค่ะว่าเราจะป้องกันไม่ให้ความเข้าใจผิดเล็ก ๆ น้อย ๆ แบบนี้บานปลายในอนาคตได้อย่างไร โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ยังมีความไม่แน่นอนสูงแบบนี้